คุณเป็นอะไร
ผม เจ็บไปหมดเลยอะคุณ
เจ็บตรงไหนอะ
ตอนนี้เหมือนจะ หลังเป็นส่วนใหญ่
ขอผมดูหน่อยนะ
มันจริงจัง
ทำอะไรสักอย่างสิวะ
ถ้ากูรู้กูทำไปแล้ว อะไรวะเนี่ย
ดาตุลา ดาตุลา ดอกไม้พิษที่จะเติบโตด้วยการสูบเลือดและกัดกินหัวใจมนุษย์ ถ้าไม่เอาออก มันจะกัดกินคุณศิวัตรจนตาย
มึงรู้ว่ามันจะทำร้ายคนอื่นขนาดเนี้ยทำไมมึงยังช่วยมันอีก ฮะ
เฮ้ย กูขอโทษ ถ้ากูไม่ทำ มันก็ฆ่ากู
แล้วมึงรู้วิธีรักษาไหม
พวกมึงต้องพาคุณศิวัตรไปที่ซากเมืองที่ลุงสิงขอนเคยพาอาจารย์ไปที่นั่น เพื่อจะหาของวิเศษ ที่จะช่วยถอนดาตุลาออกจากตัวคุณศิวัตร
มันคืออะไร
หัวใจพระเวท
รู้เยอะนะ
ไปเอาวีลแชร์มาให้อา
ได้ครับ โอเค ดิน ฝากสิวัตรด้วย
อาเกตเป็นไงบ้างครับ
อาการดีขึ้นมากแล้วหมอเลยให้กลับมาพักที่บ้านอ่ะ กระสุนแค่เฉียดกล้ามเนื้อ ไม่ได้ทะลุถึงอวัยวะภายใน
ผมขอโทษครับอาเกต ที่ผมไม่ได้อยู่ด้วย
อาไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง แต่ไอศูนย์มาจับตัวไม้ไป เราต้องรีบไปช่วยไม้ให้เร็วที่สุด
มึงอยู่ที่นี่กับอาเกต กูจะไปช่วยมาเอง
กูว่ามึงคนเดียวไม่ไหวหรอกเว้ย
แม่ปลอดภัยแล้ว ลูกกับขุนเขาไปทำหน้าที่ที่ควรทำ ปกป้องครอบครัวและเขาหลวงของเรา
ครับ
ครับ
ดูแลกันให้ดีนะ
ได้ครับ
อืม ไปหมดเลย
ไอ้พวกขี้ขลาด ถึงมีฉันแกก็ไม่รอดแน่ ถ้าขุนตามมาถึงนะพวกแกตายแน่
โวยวายอะไร
เอา
ฮะ เออ ค่อยเงียบหน่อย อืม
ไปตบเขา
นี่
อืม
เอามาทำไมเนี่ย
เอ้า ก็ต้องเอาตัวประกันมาเพื่อป้องกันตัวสิ เดี๋ยวอีกหน่อยอีพวกนั้นมันก็ตาม
คุมมันให้ได้ก็แล้วกัน
<laughs> ก็ถ้ามันวุ่นวายโวยวายน่ารำคาญ ก็ยิงทิ้งเลย หมดเรื่อง พร้อม กาแฟแก้ว
โคตรหล่ออะ
ไอ้หัวใจพระเวทเนี่ยมันวิเศษขนาดไหนอะ
พรใดก็ตามในสามโลกที่ผู้ขอต้องการ หัวใจพระเวทจะทำให้มันเป็นจริง
เครื่องมือที่มีอำนาจสูงสุด โดนบันดาลได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะควบคุมไอ้ผีบ้านั้นได้ไหม
พระเอกหล่อมาก
มึงมีเวลาสามวันที่จะต้องไปให้ถึงซากเมือง
มันเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยสิวัตรยังไงก็ต้องไปให้ทัน ไอ้ปั้น ไปคราวเนี้ย ขนาดพวกกูเองยังไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาไหม
เฮ้ย พวกกูไม่อยากให้มึงเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นว่ะ
พวกมึงฟังกูเลยนะ แลกกับการที่กูได้อยู่กับพวกมึงครั้งเนี้ยมันคุ้ม เด็กกำพร้าอย่างกูอะ ที่มีพวกมึงกับอาเกตคอย support มาโดยตลอดอะ
น่ารักอะ
ครั้งเนี้ย กูอยากตอบแทนพวกมึงบ้าง
ที่พวกกูทำไปเพราะกูเห็นมึงเป็นเพื่อน ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากมึง
แต่กูหวัง หวังว่าพวกมึงอย่ามาห้ามกู กูทำไปเพื่อ support เพื่อนกูเว้ย
เออ กูโกรธ ที่มึงช่วยไอ้ถากูล มึงชักนำคนพวกนั้นเข้ามาทำลายป่า และทำให้ครอบครัวกูตกอยู่ในอันตราย แต่กูเข้าใจมึง มันขู่มันบังคับมึง พ้นออกมาได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันอีก ไปมึงกลับไปได้ละ
กูศึกษาเมืองตามพอลิงกับอาจารย์มานาน ให้กูไปด้วยจะเป็นประโยชน์กับพวกมึง
มึงจะกระเสือกกระสนไปตามหาเมืองที่แม่งก็อันตรายทำไมวะ
กูต้องไปให้เห็นกับตา
มึงอาจจะตายก่อนที่จะได้เห็นเมืองนั้น
กูไม่กลัว ให้กูไปด้วยเถอะ กูขอร้อง
ถ้ามึงไม่ไหว พวกกูจะไม่รอ
แต่ว่าพระเอกตอนนี้หล่อมาก
ถ้ามึงจะเปลี่ยนใจอะตอนนี้ยังทันนะเว้ย
ไประวังตัวกันด้วย
เออแล้วมันจะได้ยังไงอะว่าพวกมันจะตามมา เอา
จี พี เอส เนี่ยฝีมือลูกมึงใช่ไหม
เฮ้ย
มึงแหกตาดู
ลูกเวร
แต่จริงๆก็ดีเหมือนกันนะ กูอยากให้มันมา
พวกมันอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตร
ทุกคนรออยู่ที่นี่ กูกับทาราไปช่วยมาเอง จับตาดูมันไว้ให้ดีๆ
ได้ เฮ้ย มึงคิดจะทำอะไรเนี่ย
ผมขอโทษ ที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องแย่พวกนี้
ไม่ใช่ความผิดคุณหรอก
ยังไม่ทำอะไรเลย
มันคงเป็นชะตากรรมที่พวกเราต้องมาเจอ
เดี๋ยว มึงสองคนอ้อมไปช่วยไม้ตรงโน้น กูกับไอ้ทาราจะดูตรงนี้
รีบพาไปหนีไป
ยิงมัน ยิงมันสิ กูเอง กูเอง
เฮ้ยทากุล ทากุลหายไปอ่ะ
ตามมันไป สร้อยอยู่ที่มัน
ตาฉันเหมือนคน
แต่พวกนั้นได้หินโยนี้กับศิวลึงไปแล้ว ทำไมยังต้องการให้ผมเข้ามาที่สร้างเมืองนี้อีกอะ
อาจารย์เคยพูดกับผมว่า ทุกอย่างต้องกลับคืนสู่จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆก็สามารถไปเบิ่งได้คือเก่าใน YouTube นะฮะสำหรับใครที่บ่มีหมู่ก็มาเบิ่งนำเฮาเด้อโอเคทุกคน อี พี หน้าก็คือแบบกำมันเนาะทุกคนกำลังต่อสู้กันแต่ว่าพระเอกหล่อแฮงทุกคนเขาก็จะไปกันแล้วเนาะโอเคทุกคนสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว